ช่วงร้านใช้ร้านโชว์กับดีโดเฟรสโก
สวัสดีครับพี่ติ่ง
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับเป็นเรื่องบังเอิญมากๆเลยนะครับพี่ติ่งเนี่ยไปเห็นผมถ่ายรายการนะครับช่วงนี้อยู่ที่อื่นใช่ไหม
ค่ะ อยู่แถวบางกะปินะคะ
ตอนที่เห็นนั้นบอกกับลูกว่าไง
ก็ยังว่าเออเมื่อไหร่จะมาถ่ายทำที่ร้านมั่งฝันจะได้เป็นจริงมั่งค่ะ
วันนี้เป็นจริงแล้ว
เป็นจริงแล้วค่ะ
แล้ววันนี้มีเมนูอะไรมาโชว์ฮะ
อ่าสมูทตี้ส้มมะนาวโยเกิร์ตค่ะ ซึ่งมีวิตามินซีสูงมากค่ะ
เอาละพร้อมโชว์ไหม
ค่ะ วิธีทำก็ไม่ยากค่ะ เพียงใช้น้ำหวานเข้มข้นรสส้มผสมกับมะนาวสด ใส่โยเกิร์ตเล็กน้อย ตามด้วยน้ำแข็ง ใส่น้ำเชื่อมปั่นให้เข้ากัน แค่นี้ก็ได้เมนูสมูทตี้ส้มผสมมะนาวโยเกิร์ต ที่มีวิตามินซีกินแล้วอร่อยได้ประโยชน์ด้วยค่ะ
แวะมาลองชิมได้นะครับเมนูที่โชว์ในวันนี้ของร้านพี่ติ่งนะครับร้านพี่ติ่งอยู่ไหนครับ
ซอยปรีดีพนมยงค์ สี่สิบ นะคะ ข้างธนาคารกสิกรไทยค่ะ
วันนี้ผมก็มีผลิตภัณฑ์ดีโดเฟสโก้นะครับมอบให้ทางร้านพี่ติ่งเนี่ยเอาไปทำเครื่องดื่มอร่อยๆด้วยนะครับ
ค่ะ
ร้านไหนนะครับมีเมนูจะมาโชว์นะครับบอกเราได้เลยว่าจะเป็นขนมอาหารเครื่องดื่มเบเกอรี่นะครับเราจะไปชิมและมอบผลิตภัณฑ์แบบนี้นะครับ
สนับสนุนโดยเข้มข้นดีดีดีโดเฟรสโก ช่วงทัวร์ลงพุงวาไรตี้ สนับสนุนโดยเข้มข้นดีดีดีโดเฟรสโก
ทัวร์ลงพุงกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับสดชื่นดีๆกับดีโดเฟสโก้นะครับวันนี้เราอยู่กับเพื่อนร่วมเดินทางท่านหนึ่งนะครับเป็นผู้โชคดีของเราในสัปดาห์นี้คุณพลดอนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณพลดอนหรือเรียกว่าณดอนแล้วกันสงสัยเลยครับว่าโชคดีเพราะอะไรอันนี้เรายังไม่บอกนะครับติดตามไปนะครับว่าทำไมเขาถึงเป็นผู้โชคดีในรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับตอนนี้พาณดอนนะครับมาที่ศาลเจ้าสวยงามของญี่ปุ่นแห่งหนึ่งก่อนไปไหว้พระก่อนนะ
ครับ ครับผม
เชิญเลยครับนี่ครับมาไหว้พระต้องมีเหรียญเนี่ยนะครับเหรียญห้าเยนของญี่ปุ่นณดอนมียัง
มีแล้วครับ
มีแล้วนะครับแล้วเราก็จะมาขอพรนะครับคนญี่ปุ่นก็จะขอพรแค่อย่างเดียวเท่านั้นนะฮะอย่างเดียว วันนี้จะให้ณดอนเนี่ยได้ลิ้มรสอาหารญี่ปุ่นเป็นทงคัตสึร้านนี้ชื่อว่ามิโซคัตสึยาบะตงนะฮะเป็นร้านที่ดังมากเก่าแก่มากตั้งแต่สมัยสงครามโลกคนญี่ปุ่นเนี่ยต่างหมายปองมากินร้านนี้กันนะครับเราจะได้ชิมกันพอมากินร้านนี้นะครับเริ่มต้นเขาจะเสิร์ฟอันนี้ให้ก่อนเลยนะฮะอันนี้เป็นมัน มันบดนี่แหละแต่เย็นเจี๊ยบเลยนะฮะมันที่เนี่ยเขาจะเสิร์ฟเป็นแบบว่า เขาเรียกว่าเรียกน้ำย่อยก่อน อืม มาแล้วครับนี่ร้านนี้เขาดังเรื่องคัตสึก็คือหมูทอดมากนะครับหมูทอดนี่มิโซะคัตสึก็จะมีน้ำจิ้มสองแบบอันนี้เป็นมิโซะนะฮะนี่เป็นน้ำจิ้มทงคัตสึร้านนี้เขาไว้ราดผักครับ ที่นี่จะเป็นอควาเรียมนะครับแล้วก็มีเรือตัดน้ำแข็งนะฮะมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามนะฮะแล้วก็เดี๋ยวด้านในเป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ ตัวใหญ่มากเห็นไหมครับชัดเจนเลย ว้าวปลามากุโรครับคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นโมเดลนะฮะจำได้ไหมฮะ
จำได้ครับ
ตรงนู้นมีซาดีนนะครับฝูงหนึ่งเป็นหมื่นๆตัวเลยนะดอน มานาโกย่านะครับต้องแวะมาดูโชว์ที่อควาเรียมนี่นะครับเขาจะมีเป็นรอบๆเป็นไงนะดอน
สุดยอดอีกแล้วครับ
สวนสตรอเบอรี่อันนี้กินไม่อั้นนะครับสามารถกินในกระโจมไม่อั้นเลยเขาจะแจกถุงให้หนึ่งใบนะครับคือเวลาเราเด็ดสตรอเบอรี่ทานแล้วเนี่ยให้นำขั้วทิ้งลงมาในนี้ห้ามทิ้งลงพื้นครับเพราะจะทำให้พื้นเน่าและสตรอเบอรี่เน่า ทานได้เลยนะครับที่นี่เขาไม่ใส่ยาฆ่าแมลงนะมีผึ้งมาตอมเกสรเยอะแยะ และมากับผมนะครับพลาดไม่ได้นี่ขาปูยักษ์หนึ่งมื้อยังไงมากับตี๋อ้วนชวนหิวต้องมีนะครับมื้อนี้น้าดอนก็จะได้ทานขาปูนะฮะแล้วก็อาหารบุฟเฟ่หลากหลายที่โรงแรมนี้นะครับก็ทานเลยเต็มที่ครับนะ
ครับผม
แล้วก็คุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวติดตามกันต่อนะครับสัปดาห์หน้าว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนนะฮะแล้วทำไมน้าดอนถึงได้เป็นผู้โชคดีสัปดาห์หน้าเราจะมาเฉลยกันนะ
ได้ครับ ได้ครับ ได้ครับ
เพียงถ่ายรูปกับผลิตภัณฑ์ดีโดชนิดใดก็ได้แล้วบอกมาเลยว่าอยากกินอยากเที่ยวที่ไหนโพสต์มาทางข้อความหน้าแฟนเพจตี๋อ้วนชวนหิวหรือส่งมาตามที่อยู่นี้แล้วมากินฟรีกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับ ร่วมสนับสนุนโดยยาหม่องตราถ้วยทองและยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง Quality Express Call Center หนึ่งหกศูนย์หก ขอบคุณทางมิซุงิรีสอร์ทมาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็มิสเตอร์มัตสึโอะซังนะครับ ที่ให้เราเนี่ยมาทัวร์ลงพุงนะครับ กับแฟน ๆ รายการนะครับ แล้วก็ดูแลพวกเราเป็นอย่างดีนะครับ วันนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์ดีโดเฟสโก้นะครับมอบให้ทางโรงแรมเนี่ยเอาไว้ทำเครื่องดื่มอร่อย ๆ ด้วยนะครับ จากเมืองไทยเลยนะครับ Gift for you.
ขอบคุณครับ